สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog B นะครับวันนี้พี่ก็จะมาอัปเกรดคอมนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าพื้นที่คอมมันก็เริ่มเต็มพี่ก็เลยซื้อไอ้ตัวนี้มาตัวนี้นะครับเป็น
พอดีว่าไฟล์หายนะครับ อยู่ดีๆไฟล์ก็หายเอาเป็นว่าเป็นตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู ดี Black นะครับ เป็น เอ็ม พอยต์ ทู เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ ขนาดความจุก็ประมาณ ห้าร้อย กิก นั่นแหละ จริงๆในคลิปนี้ผมแบบพูดเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆไฟล์มันหายไปไหนไปไหนไม่รู้อ่ะ ก็คือมันเป็นคลิปเดียวกันแล้วอยู่ดีๆคลิปมันก็ตัด เดี๋ยวเราจะเอาไอ้ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปในเครื่องเนาะ แต่ว่าเราต้องหาช่องก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปดูทุนต่อเลย ขอโทษทีนะครับ
ผมหาเจอละนะครับไอตัวนั้นน่ะเดี๋ยว เราต้องเนี่ยดูตรงนี้นะครับ มันมีการ์ดจอบังอยู่ ตรงเนี้ยไอตรงเนี้ยเนี่ยไอเนี้ยก็คือ เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี อันเก่าเขาเรียกว่า เอ็ม พอยต์ ทู อันเก่านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิก แล้วเดี๋ยวเราต้องใส่ตรงนี้นี่นะครับมันมีที่ใส่อยู่ แต่ว่ามันติดการ์ดจอตัวนี้ เราต้องเอาออกแอะแอะอ๋อซื้อมาแพงไม่ค่อยจะได้ใช้สักเท่าไหร่หรอกน้อง
ไม่ค่อยได้แกะ
เออไม่ค่อยได้แกะเลยครับ หลังๆมา stream อย่างเดียวไม่มีเวลาแกะคือเล่นในเกมไงสภาพอ้าวนั่นแหละจังหวะนี้แหละอุ้ยเอาจริงถ้ามีใครแชร์ไปให้พี่เปานะก็แค่นั้นแหละ ก็ฝากน้องๆก็ฝากแชร์ไปให้พี่เปา บี พี เอส ihavecpu แค่นั้นแหละ
แต่แต่เรื่องจริงที่ว่าเรามีเสื้อ ihavecpu
เออมีสังกัดไง
เพราะว่าเราใช่เราไปสังกัด
สังกัด sponsor by ihavecpu
เดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะคะ
อืมก็ถ้าพี่เปาดูอยู่ก็แค่นั้นแหละ
ปิ้ง
ก็ก็แค่นั้นน่ะ ก็จะว่ายังไงก็แค่นั้นแหละนะครับ มาดูตรงนี้ต่อ ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า Ultra เอ็ม พอยต์ ทู อยู่เห็นไหม Ultra เอ็ม พอยต์ ทู นะครับ ก็คือถ้าเราเสียบช่องเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย มันจะวิ่งแบบโคตรพ่อโคตรแม่เร็ว แต่ว่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันไม่มี มันเป็น เอ็ม พอยต์ ทู เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาสลับอันนี้ใส่ตรงนี้ แล้วก็เอาอันนี้ใส่ตรงนี้แทน อันนี้ผมต้องเปลี่ยนหัว อันนี้ก่อน เพราะว่าหัวแม่งเบลอเลย
ก่อนใส่ต้องดูเมนบอร์ดตัวเองด้วยนะครับว่าใส่ได้หรือเปล่า อันนี้ของพี่ใส่ไม่ได้นะครับ พี่ต้องไปนั่งถอดแก้ทีหลังว่า แต่ว่าพี่ไม่ได้ถ่ายคลิปแบบว่าคลิปนี้ดูสนุกสนุกไปก่อนเนาะ
นี่ไง นี่ไง บอแบงค์การช่าง บี พี เอส number one number god ซื้อมาไม่ค่อยจะได้ใช้ เอาหน่อยละกัน
ซื้อมาแพงอะ
เออ ซื้อมาแพงด้วย ประเด็นน่ะ นานๆที่จะเกะ ทำอะไรทั้งทีก็ต้องทำคลิปซะหน่อยละ นี่ไง มีให้เลือกแบบนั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 บไปทั่วนะน้อง
อุ้ย
แล้วกูเลือกอันไหนเนี่ยประเด็นอ่ะ อันนี้ละกัน ว่านี้แหละนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนเราก็แค่ ถอด วาง เสียบ เรียบร้อยปึ๊บ หมุนออก เราจะย้ายอันนี้นะครับ มาไว้ตรงนี้ เอานี้ออกก่อน ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ใส่ตรงนี้ เออ แล้วก็ตัวนี้นี่เขาเรียกว่าพระเอก พระเอก เป็นไม่รู้ด้านไหนถูกด้านนี้ ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้มันจะกี่กิกไม่รู้ ห้าร้อยกิก แต่ว่าผมไม่รู้มันดูตัวไหน เอาเป็นว่า ห้าร้อยกิก แล้วกัน เรียบร้อย เราก็ใส่ คาชออันเก่าก็ของเรา แค่นั้นแหละ ดู สภาพเคส เอส เอส ดี เยอะจนไม่มีที่วางอ่ะ ก็คือถ้าใครรู้จักท่านเปาของเราก็นั่นแหละ เนี่ยพูดหลายรอบละ ต้องแชร์ละจังหวะเนี้ย กูพูดจริง นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเอา เครื่องนี้นะครับ ไป ต่อ แล้วก็เปิดคอมไปปกติ หลังจากนั้นก็จะ ต้องย้าย Windows Windows อะไรอีก แต่วันนี้แค่นี้นะครับ เป็น vlog สั้นๆ ก็มาถ่ายให้ดู มาบอกเฉยๆ เห็นคามกันเยอะว่าคอมพี่แบงค์เป็นคอมยังไง ประมาณนี้แหละนะครับ คอมกลางๆ อาร์ ห้า สามหกศูนย์ศูนย์ แรม สามสิบสอง กิก หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วก็ เอส เอส ดี ที่เราใส่มาวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้แค่นี้เลยครับ อย่าลืมแชร์พี่เปา ihavecpu ซื้อคอมที่ดี ต้องซื้อ
ihavecpu ค่ะ